เสียงลมเย็นยามเช้าไหลผ่านซอกตึกเก่าในย่านกลางเมืองเสียงกระดิ่งลมที่แขวนอยู่หน้าร้านกาแฟเล็กๆสั่นเบาๆคล้ายบอกสัญญาณของวันใหม่กลิ่นกาแฟคั่วลอยผสมกับกลิ่นฝนเมื่อคืนยังไม่จางข้างทางรถเมล์สีส้มคันเก่าชะลอหยุดตรงป้ายมีชายคนหนึ่งลงจากรถมือหนึ่งถือไม้เท้าอีกมือหนึ่งจับกระเป๋าผ้าเก่าๆที่ปักชื่อธนาด้วยด้ายสีขาว เขาก้าวช้าๆขาพิการข้างหนึ่งลากไปกับพื้นแต่ในแววตานั้นไม่มีร่องรอยของความสงสารต่อตนเองมีเพียงแสงแห่งความตั้งใจชายวัยสี่สิบต้นๆสวมเสื้อเชิ้ตสีซีดที่ซักจนขาดตรงชายเขาหยุดมองกระจกหน้าร้านกาแฟนั้นพลางถอนหายใจเบาๆเหมือนกำลังรวบรวมความกล้าก่อนจะดันประตูเข้าไปเสียงกระดิ่งลมดังอีกครั้ง ในร้านเงียบมีคนเพียงไม่กี่คนนักศึกษาหญิงสองคนนั่งหัวเราะกับโทรศัพท์ชายวัยรุ่นอีกคนยกกล้องถ่ายภาพลาเต้อาร์ตบนโต๊ะบาริสเตอร์สาวเงยหน้าขึ้นจากเครื่องชงกาแฟเห็นธนาแล้วเธอยิ้มจางๆรับอะไรดีคะเขายิ้มตอบบอกเบาๆว่ากาแฟดำครับไม่ใส่น้ำตาล เขานั่งลงตรงมุมหน้าต่างมองผู้คนเดินผ่านอย่างเงียบๆแสงแดดยามสายลอดผ่านกระจกกระทบไอร้อนจากแก้วกาแฟที่เพิ่งเสิร์ฟกลายเป็นหมอกบางๆลอยระหว่างใบหน้าและโลกข้างนอกเขายกแก้วขึ้นช้าๆจิบหนึ่งคำก่อนจะยิ้มบางๆเหมือนคนที่มีเรื่องราวซ่อนอยู่ใต้ความเงียบงันของเช้าวันนั้น เสียงเครื่องยนต์ของรถจักรยานยนต์ดังขึ้นจากถนนหน้าร้านกาแฟเริ่มมีผู้คนมากขึ้นนักเรียนบางคนเดินเข้ามาซื้อกาแฟใส่แก้วพลาสติกแล้วรีบออกไปชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งในชุดพนักงานออฟฟิศนั่งรวมกันตรงโต๊ะใกล้ประตูเสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องจนกลบเสียงเพลงเบาๆที่ลอยจากลำโพงมุมห้องธนายังคงนั่งอยู่ที่เดิมเขาเปิดสมุดเก่าที่ขอบมุมฉีกขาดเขียนอะไรบางอย่างด้วยลายมือสั่นๆแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจเสียงหัวเราะจากโต๊ะข้างๆดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังจนคนทั้งร้านหันไปมองหนึ่งในชายหนุ่มพูดเสียงดังดูสิเดินยังไม่ไหวยังจะมานั่งจิบกาแฟแพงๆอีกคนหัวเราะต่ออาจจะอยากให้คนสงสารมั้งพี่ คำพูดนั้นเหมือนมีคมแหลมตัดผ่านอากาศอุ่นๆของร้านธนาเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาเขานิ่งไม่โต้ตอบบาริสเตอร์สาวพยายามส่งสายตาห้ามกลุ่มนั้นแต่ไม่มีใครสนใจ เสียงหัวเราะแทรกซ้อนกับเสียงถ้วยกาแฟกระทบโต๊ะกลายเป็นเสียงที่แสบแก้วหูในความเงียบของใจผู้ถูกล้อธนายิ้มบางๆเหมือนพยายามไม่ให้ความโกรธกลืนกินเขาเก็บสมุดลงในกระเป๋าลุกขึ้นช้าๆถือไม้เท้าในมือเสียงปลายไม้กระทบพื้นดังชัดในความเงียบ ขณะเขาเดินผ่านโต๊ะนั้นหนึ่งในชายหนุ่มพูดขึ้นระวังนะพี่เดี๋ยวไม้เท้าฟาดโดนใครเข้าห้าห้าทั้งโต๊ะหัวเราะอีกครั้ง เสียงหัวเราะนั้นทำให้หญิงชราที่นั่งมุมห้องมองขึ้นมาสายตาเธอเต็มไปด้วยความเวทนาและโกรธแทนเธอก้มลงพึมพำคนเดี๋ยวนี้ไม่มีหัวใจธนาหยุดเท้าหันกลับไปมองแต่เขาไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงโค้งเล็กน้อยเหมือนขอบคุณต่อความเมตตาของคนแปลกหน้าแล้วเดินออกจากร้านไปอย่างเงียบๆเมื่อประตูปิดลงเสียงกระดิ่งลมสั่นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เสียงบอกวันใหม่แต่เป็นเสียงที่แผ่วเศร้าเหมือนโลกทั้งใบกำลังถามว่าทำไมความอ่อนโยนถึงกลายเป็นสิ่งที่ต้องถูกหัวเราะเยาะ แดดยามสายเริ่มแรงขึ้นเงาของตึกสูงทอดยาวบนถนนธนาเดินช้าๆไปตามทางเท้ามือจับไม้เท้าแน่นเหงื่อซึมตามขมับแต่เขายังยิ้มให้กับเด็กที่ขายพวงมาลัยอยู่ริมฟุตบาทเด็กหญิงคนนั้นส่งยิ้มตอบแล้วพูดเบาๆลุงสู้ๆนะคะเสียงนั้นอ่อนโยนจนทำให้หัวใจของเขาอบอุ่นขึ้นนิดหนึ่ง เขาเดินต่อไปเรื่อยๆจนถึงลานสาธารณะกลางเมืองที่นั่นมีคนมากมายบางคนให้อาหารนกบางคนถ่ายรูปบางคนเดินผ่านไปโดยไม่มองหน้าใครธนานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ใต้ต้นชำฉาใหญ่เปิดกระเป๋าออกหยิบกล่องเล็กๆที่เต็มไปด้วยป้ายไม้แกะสลักที่เขาทำเองป้ายแต่ละชิ้นมีคำสั้นๆสลักไว้ศรัทธาเมตตากล้าหาญ เขาเป็นช่างแกะไม้มาก่อนอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน เขาวางป้ายเล็กๆบนผ้าผืนเก่าหน้าตัวเองผู้คนเดินผ่านไปมาบางคนหยุดดูแต่ไม่พูดอะไรบางคนยิ้มให้แล้วเดินต่อแต่ไม่นานกลุ่มชายหนุ่มจากร้านกาแฟเมื่อเช้าก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพวกเขามากับเพื่อนเพิ่มอีกสองคนมือถือมือถือถ่ายคลิปอย่างสนุกสนาน อ้าวนี่มันลุงกาแฟดำเมื่อเช้านี่นาเสียงหนึ่งพูดพลางหัวเราะขายของอยู่เหรอพี่ของจริงหรือของสงสาร เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งเหมือนค้อนทุบหัวใจของคนฟังธนาเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาอย่างนิ่งสงบก่อนจะตอบเบาๆของจริงครับทำด้วยมือทุกชิ้น ชายคนหนึ่งหยิบป้ายขึ้นมาดูพลิกไปมาแล้วพูดเสียงดังอันนี้เขียนว่าศักดิ์ศรีห้าห้าแล้วพี่มีเหลือเหรอ คำพูดนั้นเหมือนมีดเฉือนผ่านความสงบเขามองหน้าคนพูดดวงตาไม่สั่นไหวศักดิ์ศรีไม่ได้ขึ้นอยู่กับขาที่เดินได้หรือไม่ได้หรอกครับ ผู้คนรอบๆเริ่มมองมาที่เหตุการณ์นั้นแต่ไม่มีใครพูดอะไรเสียงนกร้องเหนือศีรษะถูกกลืนไปกับเสียงหัวเราะเยาะ ชายหนุ่มอีกคนถือมือถือขึ้นถ่ายพี่ครับยิ้มหน่อยจะลงโซเชียลหน่อยนะพี่พิการแต่ใจสู้ไงครับฮ่าฮ่าธนานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มจางๆขอบคุณนะครับอย่างน้อยก็ยังเห็นผมเป็นคน คำพูดนั้นทำให้คนถ่ายนิ่งไปชั่ววินาทีแต่เพื่อนอีกคนพูดแทรกอย่าไปคิดมากเขาพูดเล่น หญิงชราที่ขายดอกมะลิใกล้ๆเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าลูกเอ๋ยอย่าทำอย่างนี้เลยเขาก็มีหัวใจเหมือนเรา แต่ชายหนุ่มหันกลับไปตอบป้าไม่เกี่ยวกับป้านะครับผมแค่แกล้งขำๆแล้วหัวเราะต่อเหมือนเรื่องนั้นไม่มีความหมายอะไรธนามองคนกลุ่มนั้นทีละคนเสียงไม้เท้ากระทบพื้นเบาๆเหมือนจังหวะของหัวใจที่พยายามไม่แตกสลายเขาไม่พูดอีกคำเดียวเพียงเก็บของทั้งหมดลงกล่องช้าๆแล้วลุกขึ้นยืน แสงแดดสะท้อนจากเหงื่อที่ข้างแก้มเขาเหมือนประกายของน้ำตาเขาหันหลังเดินออกไปจากลานนั้นเสียงหัวเราะยังตามมาแต่ค่อยๆจางหายไปในเสียงลมที่พัดผ่าน ตรงมุมถนนมีชายคนหนึ่งยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดเขาเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่ธนาไปเมื่อเช้าสายตาเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างเหมือนกำลังสำนึกในสิ่งที่ปล่อยผ่านไปโดยไม่ช่วย เขามองธนาเดินหายไปในแสงแดดแล้วหันไปมองกลุ่มชายหนุ่มอีกครั้งดวงตาแน่นิ่ง กล้องมือถือที่พวกเขาถ่ายไว้ยังคงเปิดอยู่ เย็นวันนั้นเมฆครึ้มเริ่มคลืบเข้าปกคลุมท้องฟ้าเสียงฟ้าร้องดังแผ่วเหมือนคำเตือนธนาเดินกลับห้องเช่าขนาดเล็กที่อยู่ชั้นสองของตึกเก่าในซอยเงียบๆบันไดแคบและชันทำให้เขาต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงขึ้นไปทีละขั้น เหงื่อผสมกับฝนที่เริ่มโปรยทำให้เสื้อเชิ้ตของเขาเปียกจนแนบตัว ในห้องเล็กๆมีเพียงโต๊ะไม้หนึ่งตัวโคมไฟตั้งโต๊ะที่แสงสั่นไหวและกล่องไม้ที่เขาทำขายเขานั่งลงเปิดกล่องออกเห็นป้ายที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่ชิ้นเขาหยิบป้ายหนึ่งขึ้นมาดูคำที่สลักไว้คืออภัยตัวอักษรไม่คมเท่าชิ้นอื่นเพราะมันคือชิ้นที่เขาเคยทำไว้ในวันที่หัวใจยังไม่หายดี เสียงฝนข้างนอกดังหนักขึ้นละอองน้ำสาดกระจกหน้าต่างธนาหลับตาฟังเสียงนั้นเหมือนเสียงโลกกำลังปลอบคนที่ถูกทำร้ายโดยความเย็นชาเขาหายใจลึกพึมพำเบาๆบางทีคนเราอาจต้องเจ็บก่อนถึงจะเข้าใจความหมายของความเมตตาจริงๆระหว่างนั้นโทรศัพท์เครื่องเก่าของเขาสั่นขึ้นการแจ้งเตือนจากโซเชียลปรากฏบนหน้าจอมีคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์หลายร้อยครั้งภาพของเขาในลานกลางเมืองถูกถ่ายตอนถูกหัวเราะเยาะเสียงผู้คนคอมเมนต์ต่างๆมีทั้งเยาะมีทั้งสงสารและบางคนเขียนว่าสังคมเราเป็นอะไรไปธนานิ่งไปนานมากก่อนจะค่อยๆวางโทรศัพท์ลงเขาไม่ได้โกรธเขาเพียงรู้สึกว่างเปล่าในอกเหมือนทุกสิ่งถูกดึงออกไปโดยไม่เหลือแม้แต่เงา แต่ทันใดนั้นเขาเหลือบไปเห็นป้ายไม้เล็กๆอีกชิ้นที่ตกอยู่ใต้โต๊ะเขาหยิบขึ้นมามันเขียนว่าศักดิ์ศรีชิ้นสุดท้ายที่เขาเคยให้ชายหนุ่มถือเล่นตอนเช้าเขามองมันอยู่นานแล้วจู่ๆรอยยิ้มเล็กๆก็ผุดขึ้นบนใบหน้า เขาลุกขึ้นเปิดกล่องเครื่องมือหยิบมีดแกะไม้ขึ้นมาอีกครั้งเสียงฝนยังตกแต่ภายในห้องนั้นมีเพียงแสงจากโคมไฟอุ่นๆส่องลงบนมือที่เริ่มสั่นเบาๆของเขา เขาเริ่มแกะป้ายใหม่ทีละเส้นทีละรอยสลักคำเพียงสองคำลงไปด้วยใจทั้งหมดที่เหลืออยู่เชื่อใจมนุษย์ รุ่งเช้าวันถัดมาฟ้ายังหม่นแต่ลมอุ่นกว่าทุกวันกลิ่นดินหลังฝนหอมอบอวลทั่วตรอกเล็กธนาแต่งตัวเรียบร้อยกว่าเดิมเสื้อเชิ้ตตัวเดิมแต่รีดเรียบผ้ากันเปื้อนที่ซ่อมด้วยด้ายสีเทาผูกแน่นรอบเอวเขาออกจากห้องเช้ากว่าทุกวันเดินถือกล่องไม้เล็กๆในนั้นมีป้ายแกะใหม่เรียงอย่างประณีตที่สุด เขากลับไปที่ลานกลางเมืองอีกครั้งตรงจุดเดิมที่เขาเคยนั่งเมื่อวานแสงแดดลอดผ่านกิ่งช้ำชาที่เริ่มผลิใบอ่อนเขาปูผ้าผืนเดิมวางป้ายไม้ชิ้นใหม่ลงตรงกลางแต่คราวนี้เขาไม่ได้แค่ขายเขาวางกระดาษแผ่นเล็กๆไว้ด้านหน้าเขียนไว้ว่าสำหรับทุกคนที่ยังเชื่อในความดี ไม่นานนะผู้คนเริ่มเดินผ่านมาบางคนจำเขาได้จากคลิปวิดีโอในโลกออนไลน์มีทั้งสายตาเวทนาและสายตาขอโทษที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นในวันนั้นบางคนยื่นน้ำให้บางคนวางเงินไว้โดยไม่พูดอะไร แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกลุ่มชายหนุ่มเมื่อวันก่อนเดินเข้ามาอีกครั้งคราวนี้พวกเขาดูไม่เหมือนเดิมใบหน้าหม่นลงไม่มีเสียงหัวเราะมือถือในกระเป๋าไม่มีใครยกขึ้นถ่ายเหมือนเคย ชายคนที่เคยล้อเขาเสียงดังที่สุดเดินเข้ามาช้าๆก่อนจะพูดเบาๆพี่ผมขอโทษครับเสียงนั้นสั่นจนแทบไม่เหมือนคนเดิมผมดูคลิปตัวเองเมื่อคืนผมอายตัวเองผมไม่รู้ว่าทำไมถึงหัวเราะตอนนั้นธนานิ่งไปครู่หนึ่งมองหน้าเขาโดยไม่พูดอะไรเสียงลมพัดผ่านใบไม้เสียงระฆังวัดใกล้ๆดังว่ามาเหมือนช่วยให้คำพูดที่อัดแน่นในใจค่อยๆคลาย ผมไม่โกรธหรอกครับธนาพูดช้าๆน้ำเสียงนุ่มจนคนรอบข้างเงียบผมแค่หวังว่าวันหนึ่งคุณจะหัวเราะเพราะความสุขไม่ใช่เพราะความเหนือกว่าใคร ชายหนุ่มก้มหน้าน้ำตาไหลเงียบๆก่อนจะหยิบป้ายไม้ที่วางอยู่ตรงหน้าคำบนป้ายนั้นคือเชื่อใจมนุษย์เขากำไว้แน่นแล้วพูดแผ่วเบาขอบคุณครับพี่ผมจะจำไว้ เสียงผู้คนรอบข้างเริ่มดังขึ้นหลายคนยกมือปรบเบาๆบางคนเอื้อมมือมาวางบนไหล่ธนาบาริสเตอร์สาวจากร้านกาแฟเมื่อวันก่อนวิ่งเข้ามาหาพี่ธนาหนูขอโทษนะคะหนูเห็นเหตุการณ์วันนั้นแต่ไม่กล้าเข้าไปช่วยธนายิ้มบางๆไม่เป็นไรครับบางทีความเงียบก็ไม่ได้หมายถึงความใจร้ายเสมอไปบางครั้งมันคือความกลัวแต่ถ้าคุณได้ยินเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้งแค่ลุกขึ้นยิ้มให้คนที่ล้มก็เพียงพอแล้ว หญิงชราขายดอกมะลิเดินเข้ามาด้วยดอกมะลิในพานของเธอส่งกลิ่นหอมอ่อนๆเธอยื่นพวงมะลิให้ธนานี่สำหรับคนที่ไม่เคยหมดศรัทธาในมนุษย์ แสงแดดเริ่มสาดผ่านเมฆลงตรงที่เขานั่งเหมือนฟ้ากำลังยิ้มตอบให้กับสิ่งเล็กๆที่เพิ่งเกิดขึ้นบนพื้นโลก เสียงกระดิ่งลมจากร้านกาแฟที่อยู่ไม่ไกลลอยมาตามลมผสมกับเสียงหัวใจของผู้คนที่ยืนเงียบในลานนั้นความอับอายกลายเป็นการเรียนรู้ความเงียบกลายเป็นการยอมรับและเสียงหัวเราะกลายเป็นการให้อภัยธนาหันมองท้องฟ้ายกไม้เท้าขึ้นแตะพื้นเบาๆแล้วพูดกับลมศักดิ์ศรีไม่เคยหายไปไหนมันแค่รอวันที่ใครสักคนจะมองเห็นมันอีกครั้ง ผู้คนรอบข้างยืนปรบมือไม่ใช่เพราะสงสารแต่เพราะพวกเขาเห็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้วยศักดิ์ศรี หลายวันผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ในลานกลางเมืองคลิปวิดีโอที่เคยแพร่กระจายด้วยเสียงหัวเราะกลับถูกแชร์อีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพราะความขบขันแต่เพราะภาพของการให้อภัยที่กลายเป็นแรงบันดาลใจผู้คนเริ่มพูดถึงชายถือไม้เท้าและป้ายคำว่าเชื่อใจมนุษย์สื่อบางแห่งเรียกเขาว่าช่างแกะไม้แห่งศรัทธาธนาไม่ได้สนใจชื่อเสียงเขายังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมตื่นแต่เช้าเดินช้าๆไปยังร้านกาแฟเดิมทุกครั้งที่เสียงกระดิ่งลมดังเขายิ้มเหมือนทักทายเพื่อนเก่าที่เข้าใจหัวใจของเขามากที่สุด เช้าวันหนึ่งเจ้าของร้านกาแฟเดินมาหาเขาพร้อมซองเอกสารในมือคุณธนาผมอยากจะขอโทษแทนคนในร้านวันนั้นผมไม่ควรปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนั้นเขาวางซองลงบนโต๊ะผมอยากขอให้คุณช่วยสอนงานแกะไม้ให้เด็กฝึกงานของผมผมอยากให้พวกเขาเรียนรู้จากคนที่มีศิลปะทั้งในมือและในใจธนามองหน้าเขาแววตานิ่งและอ่อนโยนผมยินดีครับถ้าเด็กพวกนั้นจะได้รู้ว่าศิลปะไม่ได้อยู่ที่ฝีมือแต่อยู่ที่หัวใจที่ซื่อสัตย์กับสิ่งที่ทำในวันแรกของการสอนเด็กๆสี่คนมารวมกันที่หลังร้านกาแฟพื้นที่เล็กๆถูกจัดเป็นมุมงานไม้กลิ่นไม้ใหม่และกลิ่นกาแฟผสมกันอย่างอบอุ่นธนาใช้มือที่สั่นเล็กน้อยจับมีดแกะให้เด็กดูเขาพูดช้าๆแต่มั่นคงอย่าเร่งรีบอย่ากลัวรอยผิดเพราะบางครั้งความผิดพลาดก็คือส่วนหนึ่งของความงาม เด็กคนหนึ่งเงยหน้าถามอาจารย์ครับแล้วถ้าไม้หักล่ะครับธนายิ้มก็แค่เริ่มใหม่ไม้ยังซ่อมได้หัวใจก็เหมือนกัน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในกลุ่มนั้นเป็นเสียงหัวเราะของความเข้าใจไม่ใช่การเยาะเย้ย เย็นวันนั้นลมพัดผ่านหน้าร้านเสียงกระดิ่งดังเหมือนจังหวะของชีวิตธนาเดินกลับบ้านมือถือกล่องไม้เล็กๆที่เด็กๆทำให้เป็นของขวัญชิ้นหนึ่งมีคำว่าศรัทธาอีกชิ้นว่าขอบคุณเขาเดินผ่านถนนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่แห่งการดูถูกมันยังเหมือนเดิม แต่แสงจากร้านค้าริมทางดูอบอุ่นกว่าที่เคย เมื่อถึงห้องเขาวางกล่องไว้บนโต๊ะเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นพัดเข้ามาเสียงเด็กเล่นจากล่างซอยดังว่าเข้ามาแทนเสียงหัวเราะของวันเก่าเขามองออกไปเห็นชายหนุ่มคนที่เคยล้อเขาเดินมาช่วยหญิงชราแบกของจากตลาดกลับบ้านธนายิ้มเงียบๆและพึมพำมนุษย์ยังสวยงามเสมอ ค่ำวันหนึ่งธนาได้รับจดหมายซองเล็กๆไม่มีชื่อผู้ส่งข้างในเป็นกระดาษพับสองชั้นเขากางออกเห็นตัวอักษรเขียนด้วยลายมือไม่เรียบแต่จริงใจผมเป็นหนึ่งในคนที่หัวเราะพี่วันนั้นผมลาออกจากงานที่ผมไม่รักแล้วผมเริ่มทำงานอาสาช่วยคนพิการเพราะพี่ทำให้ผมเห็นว่าคนพิการไม่ได้ขาดอะไรแต่คนที่หัวเราะต่างหากที่ขาดหัวใจ น้ำตาเม็ดเล็กๆไหลเงียบๆบนแก้มธนาเขาวางจดหมายไว้ข้างโคมไฟแสงสีส้มสะท้อนบนตัวอักษรจนดูเหมือนเปลวเทียนในคืนสงบ หลายเดือนต่อมาที่ลานกลางเมืองเดิมกลุ่มคนรวมตัวกันอีกครั้งมีร้านกาแฟตั้งโต๊ะแจกกาแฟฟรีมีเด็กนักเรียนมาขายดอกมะลิมีเสียงเพลงเบาๆลอยมาธนาอยู่ท่ามกลางฝูงชนถือป้ายไม้ที่เขาแกะใหม่ล่าสุดเขียนว่าเมตตาคือกำลังของมนุษย์ คนมากมายเดินเข้ามาขอถ่ายรูปกับเขาแต่เขาเพียงยิ้มแล้วพูดว่าขอให้วันนี้คุณยิ้มให้ใครสักคนที่โลกไม่เคยยิ้มให้ ขณะที่เขาเดินกลับมีเด็กชายคนหนึ่งวิ่งมาหยุดตรงหน้าลุงครับผมอยากเป็นแบบลุงธนาหัวเราะเบาๆอย่าเป็นแบบลุงเลยลูกแค่เป็นคนดีในแบบของเราก็พอแล้วเด็กชายยิ้มเขาหันกลับไปมองลมพัดกระดิ่งลมที่ร้านกาแฟดังคลอเบาๆเหมือนเสียงหัวใจที่ไม่เคยสิ้นหวัง เมื่อพระอาทิตย์ตกแสงสีทองอาบท้องฟ้าธนานั่งอยู่ตรงเก้าอี้เดิมใต้ต้นฉำฉามองเงาแสงที่สาดผ่านป้ายไม้จนเกิดประกายเขาหลับตาสูดลมหายใจลึกเสียงหัวเราะของเด็กๆกลายเป็นบทเพลงของชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีค่าที่สุด เขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อให้ใครเห็นแต่เพื่อย้ำกับตัวเองว่าความดีไม่ต้องเสียงดังเพราะแม้ในความเงียบมันก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ทีละหัวใจทีละคน ค่ำลงเสียงระฆังจากวัดดังขึ้นอีกครั้งธนาเก็บป้ายไม้ทุกชิ้นไว้ในกล่องเดินกลับบ้านช้าๆท่ามกลางแสงไฟถนนสีส้มอ่อนๆแสงนั้นสะท้อนบนไม้เท้าของเขาเหมือนเส้นทางที่ทอดยาวไปสู่ความสงบในใจ เมื่อเขาเปิดประตูห้องเสียงกระดิ่งลมที่แขวนไว้ข้างหน้าต่างสั่นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะลมพัดมันคือเสียงแห่งชีวิตที่ตอบกลับคำของชายผู้ยังคงเชื่อในมนุษย์เสมอ ในโลกที่เสียงดังที่สุดมักมาจากความเยาะเย้ยยังมีเสียงหนึ่งที่เบากว่าแต่ลึกกว่าเสียงของความเข้าใจ ศักดิ์ศรีไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรามีหากแต่จากวิธีที่เรายืนอยู่ต่อหน้าความโหดร้ายโดยไม่สูญเสียความเมตตาธนาสอนให้คนทั้งเมืองรู้ว่าความดีไม่ต้องการเวทีเพียงยืนอยู่เงียบๆด้วยหัวใจที่ไม่ปิดตาก็สามารถเปลี่ยนคนได้ เมื่อเสียงกระดิ่งลมดังในยามเย็นมันไม่ใช่แค่เสียงของลมแต่คือเสียงของศรัทธาที่ยังไม่ตายเสียงของคนธรรมดาที่เลือกจะให้อภัยแทนการล้างแค้น และในทุกลมหายใจของชีวิตมนุษย์ไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะมีอำนาจเหนือกันแต่เพราะเรายังมีหัวใจที่รู้จักยื่นมือให้กันแม้ในวันที่เคยถูกหัวเราะเยาะก็ตาม